สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มา อันนี้คือกระชายจ้ะเพื่อนๆ กระชายนี่คือป้าตุ้มก็ล้างเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ ป้าตุ้มก็ต้องเตรียมไว้เลยจ้ะ เตรียมมา หั่นไว้ก่อน เพื่อจะไม่ต้องเป็นการเสียเวลาตอนที่เรา เราที่ซื้อซื้อมาเราก็ต้องมานั่งล้างใช่ไหม อันนี้เรามาล้างไว้ก่อนเลย เราล้างไว้ก่อนเลยแล้วก็หั่นไว้ก่อนเลยจ้ะเพื่อนๆ หั่นไว้ก่อนเลย อันนี้ก็คืออันนี้วันอาทิตย์วันเดียวเนาะ อันนี้น่าจะสามโล สามโล วันเสาร์ก็อยู่ประมาณ สองโลจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระชายอ่อนนะ กระชายถูกแล้ว กระชายโลละหกสิบบาท ที่แรกโลต้อง อ่าร้อยยี่สิบ นี่โลละหกสิบบาทจ้ะเพื่อน มาจ้ะเพื่อนมาหั่นไว้ก่อนเลยจ้า ยังไม่ทำเลย หั่นกระชาย ถ้ามันมันมันปั่นอย่างแบบนี้ไม่ได้จ้ะเพื่อนต้องหั่นก่อน หั่น มันจะได้ไม่เป็นเส้น มันมันจะ มันจะได้ไม่ต้องไปอ่าไส้มันอะ ไส้นี้มันอะมันถ้าเราไม่หั่นนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไปพันใบมีด อุ้ย มันจะ มันจะไปพันใบมีดจ้ะ อันเนี้ย เห็นไหม ถ้าเราหั่นแล้วมันก็ไม่เป็นไร ใช้ถูกแล้วจ้ะ ใช้ถูก หั่นไว้เลยสองวัน เสาร์อาทิตย์ วันไหนวันหยุดยาวก็หั่นไว้เลย ก็หั่นไว้เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนหั่น หั่นใส่ตู้เย็นไว้ หั่นแล้วมันปั่นง่าย อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยมาถึงก็ต้องล้างแบบเอา เอาแบบไส้เอาขี้ผงโอ้ล้าง ล้างนานล้างนานเหมือนกันแต่เพื่อนล้างแบบ ให้สะอาดขาวจั๊วะ หั่นรีบๆนะ ก็ดีกว่าไม่ได้หั่น <laughs> ก็ดีกว่าจะไม่ไม่ได้หั่นจ้ะอุ้ยยุงก็เยอะ กระชายอ่อนเนาะ หน้านี้หน้านี้ก็จะกระชายก็จะเป็นแบบนี้ แบบเนี้ยไม่ค่อยมีเปลือก เนี่ย ไม่ค่อยมีเปลือกจ้ะเพื่อนก็ดีหอมด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกกระชายกระชายบ้านเนาะ ถ้าเป็นกระชายป่านะมันจะเป็นแบบมันจะออกเหม็นขิวอะเหม็น เรียกเหมือนกันปะเหม็นขิวเหม็นแบบ เหม็น เหม็นยังไงไม่รู้พูดไม่ถูก แต่ถ้ากระชายแบบนี้มันจะหอมหอมแบบ หอมเลยแหละ เราก็ใส่ตามปริมาณเนาะ ก็ป้าตุ้มก็ทำหม้อเบอร์สี่สิบห้าเพื่อนหม้อเบอร์สี่สิบห้าป้าตุ้มก็ใส่บดนี่เลยสามโล มันก็จะหอมตามเพื่อนหอมอร่อย ประมาณนี้